บรรยากาศดีมากเลย ถึงผาหำหดแล้ว พี่เสื้อม่วงคิดในใจ <laughs> ดอกกระเจียวบานเยอะมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวทุ่งบัวสวรรค์เป็นยังไงไปดูกันเลย
หลังจากที่เย่เสร็จก็คือโอ้โห ถึงอุทยานแห่งชาติไทรทองแล้วจ้า หน้าอุทยานก็จะมีพี่พนักงานนะคะ พี่เจ้าหน้าที่นะคะ มาให้เราลงชื่อนะคะ ว่าเรามากันกี่คนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ชำระค่าผ่านทางกับพี่เจ้าหน้าที่ผู้หญิงนะคะ ก็คือผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท ค่ารถอีก สามสิบ บาท ของเรามากันทั้งหมด สี่ คนเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บวกค่ารถ สามสิบ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีแม่น้ำนะคะ ที่เราต้องข้ามถ้าใครไม่ได้เอารถส่วนตัวมา เราสามารถข้ามไปกับพี่เจ้าหน้าที่ได้นะคะ เขาจะมีรถมาบริการนักท่องเที่ยวอยู่แล้วจ้า ไม่ต้องกลัวเลยนะ พอเราข้ามแม่น้ำลำธารมาแล้วนะคะ เราก็ขับรถกันมาเรื่อยๆเลยจ้า ทางของเราก็คือจะเป็นทางลาดยางทั้งหมดนะคะ ไม่ได้เป็นทางหินลูกรังแต่อย่างใดนะคะเพื่อนๆและแล้วในที่สุดเราก็มาถึงแล้วจ้า ตรงนี้นะคะก็คือผาชมดาวนะคะ ซึ่งข้างล่างค่ะเพื่อนๆก็คือจะมีภูคงภูเขานะ แล้วก็มองเห็นอำเภอภักดีชุมพลได้ไกลมากได้เยอะมาก ซึ่งเราก็จะเห็นหลังคงหลังคาเรือนนะคะ เต็มไปหมดเลยข้างล่างนะจ๊ะ และเราก็มองเห็นชิงช้านะคะ ชิงช้าสวรรค์แล้วก็เล่นชิงช้าไปด้วยความ slow motion ให้เปรียบเสมือนว่าตัวเองเป็นนางเอกนะคะ <laughs> เสร็จแล้วหลังจากเล่นชิงช้าค่ะ แล้วก็เดินมาเลยจ้า โอ้โห รถเยอะมาก ตรงนี้จะมีลานกางเต็นท์ แล้วก็มีจุดบริการนักท่องท่องท่องเที่ยวอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มายืนดูแผนที่นะคะ โอ้โห ทุ่งบัวสวรรค์มีถึงห้าทุ่ง หลังจากที่ดูแผนที่เสร็จแล้วจ้า แล้วก็มายืนแอคท่าแล้วก็เดินไปเลยจ้า เราก็ถึงจุดแรกเลยค่ะ ก็คือผาพ่อเมืองนะคะ อันนี้เราก็ตัดตัดตัดมาให้ดูนะ เหมือนใกล้นะ จริงๆเราก็เดินสักพักอยู่เหมือนกันนะคะ หลังจากถึงผาพ่อเมืองแล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนี่จุดไฮไลท์ผาหำหด แต่ว่าคนเยอะมากเลย แล้วก็อ่ะถ่ายพี่เสื้อม่วงก็แล้วกัน พี่เสื้อม่วงค่ะ หนูขออนุญาตนะคะ และพี่เสื้อม่วงก็ตะโกนมาว่า ถึงแล้วผาหำหด อ่ะโอเค พี่แอคท่าไม่ทัน และพ่อเราก็แอคท่าบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายที่ผาหำหด อันนี้ถ่ายที่ผาอะไรก็ไม่รู้เดินต่อมาจะเป็นท่าผาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบบรรยากาศดีมาก แบบกอไก่ล้านตัวแบบสดชื่นมาก อากาศเหมือนเปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศา หลังจากที่เราเห็นพ่อเราทำนะคะ เราก็มาโบกไม้โบกมือเหมือนพ่อเราบ้างนะคะ แบบว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น โอ้โห ทุกคนดูข้างล่างเห็นหลังคาเห็นอำเภอภักดีชุมพลทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ภูเขาสลับซับซ้อนดูสิ แถมมีต้นมอสด้วย ซึ่งอากาศแบบเป็นแบบเย็นๆชื้นๆ เหมือนเปิดแอร์ทั้งวันนะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วจ้า ดอกกระเจียวบานจริงๆค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าทุ่งนี้ไม่ค่อยเยอะนะ เราก็พยายามเดินหาที่ถ่ายรูปเซลฟี่เขาไม่ให้ลงไปข้างล่างนะคะ เราก็เดินตามหาแต่ว่าเออคนเยอะมาก หลังจากที่คนเยอะมากเราก็ไม่ได้เดินถ่ายนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้เดินจากมาแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ทุ่งที่หนึ่งกันเลย ระหว่างทางก็จะมีพวกมอสพวกเฟิร์น อันนี้ก็คือพืชอิงอาศัยนะคะ เห็นพี่เจ้าหน้าที่เขาติดป้ายไว้นะคะ ให้เราดูนะคะ ก็เราก็มาเจอแล้วค่ะ <laughs> น้องดอกกระเจียวหนึ่งดอกไม่มีใครถ่ายด้วยแล้วก็มาถ่ายซะเลย ถึงแล้วค่ะ ทุ่งที่หนึ่งโอ้โห ทุกคนแบบเห็นแล้วหายเหนื่อยมากแบบ ดอกกระเจียวบานเต็มลูกหูลูกตาลูกยายเลยค่ะเพื่อนๆแบบสีชมพูอร่ามอ่องตองอล่องแท้เลยนะคะ <laughs> เยอะมากทุกคนแบบว่าอันนี้คือเราบรรยายไปแบบว่าของจริงสวยกว่าที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ แล้วก็นี่ได้ location แล้วจ้าแล้วก็มาเซลฟงเซลฟี่อะไรนิดนึงนะคะ คนก็ตรงนี้ก็คนจะไม่เยอะเท่ากับทุ่งที่แล้วนะคะ ถ้าใครอยากมาสูดอากาศบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้แบบสดชื่นแบบนี้ก็โหรีบมากันเลยนะคะ ก่อนที่น้องจะหุบจะเหี่ยวก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ